จ้าง
ยี่สิบเก้า
สองหมื่นเก้าได้สามตัว
ในท้องอีก
ในท้องอีกตัวทางพี่ล่ะ
อันนี้เขาเปิด
โอ้ ผมในตลาดซื้อขายโคกระบือ ของที่ต้องอำเภอโนนสวรรค์กับพี่นะครับที่นายหอยช้าง ทางอาจารย์เป็นไทยครับ สองหมื่นเก้าได้สามตัวแม่กระท้องมันเป็นปีเป็นน้องกันบ่อยจังไง
นี่นะครับ แม่ลูกสามตัวเลย
ตัวนี้ถูกทุกแม่นี่
ผู้ผู้ผู้เออมันแม่แม่แม่หมด
สามเลยบอกอาจารย์
แม่หมด
กับทีมงานหอยช้างนะครับก่อนที่ไปเหตุงาน งานสนามก่อนนะครับฝากมือใหม่อยากเป็นนายห้อยมีงานประจำมาโหลดตลาดบึกคัดนะครับตลาด สื่อขายโคกระบือ โนนสวรรค์ หอยช้างนี่เอาทั้งงัวทั้งควายเลย สองคลิปเลยสร้างมือนี่เอาผมขอเบอร์ฝากพี่น้องนะ
ศูนย์เก้าสองครับ
ครับผม
ศูนย์เจ็ดห้าเก้าสี่สี่สี่
ครับ ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเหตุงานอยู่ไสกับอบต
เทศบาลเมืองบัว
เทศบาลเมืองบัวนะครับเกษตร
เกษตร
ว่าต้องห่วงนะครับพี่น้องพวกผมทำงานแท้
สามสามตัวเท่าไหร่กับสามตัวดิ
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าแยกบ่
แยกได้เบิด
ฮะเอาต้นนั่นเท่าไหร่ต้น
อยากได้ เออต้นน้อยๆ
ตู้อ่ะ
กล้วยมันเป็นกล้วยเลี้ยงเนาะโอ้นี่เนาะมันก็
เออ
อ่า
ตัวนี้สิว่า เก้าพัน
อ่าแม่ลูกเดียวกันนี่
แม่ลูกก็สองหมื่น
ขอบคุณหลายๆจ้า
ครับ
ควายครับควาย ควายที่สนามบ้านโพนอีดอนครับ